สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคลีนิครักษาใจ คลิปนี้เราจะพูดถึงคุณคุณที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะว่าในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายโดยทั่วๆไปนะคะ เป็นภาพรวม ไม่ได้หมายถึงดวงของใครผู้ใดผู้หนึ่งเป็นรายบุคคล เราก็ได้ใช้อุปกรณ์ก็คือไพ่ทาโร่ยิปซี เป็นสื่อในการถ่ายทอดพลังงานทางจิตถึงคุณค่ะ และให้คุณได้เรียนรู้ในเรื่องของการปฏิบัติธรรม เพื่อเอามาพลิกแพลงแล้วก็ปรับชะตาชีวิตด้วยตัวของคุณเอง คุณคุณที่เกิดในวันอาทิตย์คะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมนี้ ในเรื่องการเงินของคุณนั้นยังถือว่าเป็นช่วงโดดเด่นในเรื่องของการเงินของคุณ แล้วก็มีกระแสแรงดึงดูดในเรื่องการเงินเข้ามาสู่ดวงชะตาของคุณได้ด้วยนะคะ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะมีการแปรเปลี่ยนสภาพทางการเงิน อย่างเช่นคุณอาจจะเปลี่ยนจากการเป็นได้ทรัพย์ได้อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าแปรเปลี่ยนเป็นทางด้านของการได้ติดต่อ ในเรื่องของการเงินเพิ่มเติม แล้วก็ขยายวงกว้างมากขึ้นเช่นกันค่ะ ถือว่าการตอบรับในเรื่องการเงินของคุณ ดวงในช่วงนี้ยังโดดเด่นอยู่ แล้วก็มีโอกาสขยับขยายฐานะทางด้านการเงินด้วย และถ้าหากว่าจะมองถึงเรื่องโชคลาภ ก็คงจะไม่ไกลจากตัวคุณค่ะ คงจะอยู่รอบๆอาณาเขตที่คุณอยู่อาศัยนั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นผลพาพาพลอยได้ในช่วงนี้ที่ดวงชะตาของคุณยังเก็บเกี่ยวในเรื่องของเม็ดเงินเม็ดทองของคุณได้อย่างเต็มกำลัง แล้วก็ตามบุญตามวาสนาของคุณเองนะคะ ถือว่าดวงการเงินของคุณมีแรงดึงดูดอยู่นะคะ อาจจะได้โชคได้ลาภ หรืออาจจะมีคนได้นำสิ่งของบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าคุณอาจจะได้ในเรื่องของการได้ซื้อรถซื้อบ้าน หรือได้ซื้อที่ดิน หรือว่าบางคนก็อาจจะมีจังหวะของการขยับขยายฐาน ฐานะทางการเงินเพิ่มเติมขึ้นอีกนะคะ ถือว่าการเงินของคุณเติบโตอยู่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะทำอะไรคุณก็ลงมือแล้วก็วางแผนในเรื่องของการเงินด้วย ประกอบกับการเงินของคุณก็ต้องรู้จักในเรื่องของการจัดสรรด้วยนะคะ เพราะว่าปัญหาในเรื่องของการเงินมันอยู่ที่คุณจะจัดการกับปัญหาอย่างไร แต่แรงดึงดูดก็ยังคงทำงานของมันอย่างเต็มกำลังอยู่เช่นเดิมค่ะ ต่อไปในเรื่องของการงานนะคะ จะเห็นว่าช่วงนี้การงานของคุณอาจจะต้องเจอกับปัญหาต่างๆ ซึ่งคุณอย่าเพิ่งวิตกกังวลไปนะคะ ปัญหาต่างๆที่คุณต้องพบเจอนั้น มันไม่ได้เกินความสามารถของคุณเลย เพียงแต่ว่าตัวคุณเองทำใจของคุณให้สงบร่มเย็น เมื่อจิตของคุณสงบร่มเย็นแล้ว จิตของคุณจะมีการพัฒนาความสว่างไสว ซึ่งมันเป็นสติแล้วก็มันเป็นปัญญาของคุณนั่นเองค่ะ แล้วจิตตรงนี้นะคะ มันจะแก้ปัญหาทุกๆเรื่องในเรื่องการงานของคุณ ถ้าหากว่าคุณเจอปัญหานั่นหมายความว่าตัวคุณเองกำลังจะเติบโตในเรื่องของการงานขึ้นอีกระดับหนึ่ง ซึ่ง หากว่าคุณมองย้อนกลับไปนะคะว่าในเรื่องของการงานของคุณแล้ว อะไรที่คุณเจออยู่ คุณลองสังเกตแล้วก็พิจารณาดูดีๆนะคะว่าประสบการณ์ของคุณก็ได้สอนให้คุณแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆได้ แล้วตัวคุณเองในขณะปัจจุบันนี้ปัญหาต่างๆมันก็ไม่ได้เกินความสามารถของคุณเลย ขอให้คุณตั้งสติให้ดีนะคะ ในช่วงนี้แล้วนำสติที่ดีมาแก้ปัญหาในเรื่องของการงานของคุณค่ะ ถือซะว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเจริญรุ่งเรืองทางด้านหน้าที่การงานของคุณก็แล้วกันนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคุณช่วงนี้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสักเล็กน้อย หรือบางคนอาจจะต้องแยกย้ายกันอยู่ หรือบางคนอาจจะต้องมีการโยกย้ายกันตามหน้าที่การงาน แต่ว่าคนทั้งคู่ก็ยังมีใจเชื่อมโยงซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ถือว่าความรักของคุณนั้นอาศัยความเข้าใจเป็นหลักนะคะ ช่วงนี้ต่างคนต่างเข้าใจกัน แล้วความรักของคุณก็ยังคงราบรื่นต่อไปค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ไม่จำเป็นต้อง อ่า ได้ความรักจากเพศตรงข้ามก็ได้ อาจจะเป็นความรักจากพ่อแม่ลูกหลานญาติพี่น้องก็ได้นะคะ เป็นแรงดึงดูดแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันค่ะ ทำให้ครอบครัวของคุณดูมีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้น ยิ่งครอบครัวอบอุ่นพลังงานจิตคุณดี กระแสพลังงานชีวิตของคุณก็จะจูนแต่เรื่องดีๆเข้ามาหาตัวของคุณค่ะ เรื่องของความรักนะคะ อ่า มันอยู่ที่ตัวบุคคลนะคะ บางคนก็พัฒนาอาจจะได้พบคู่ครองหรือคนที่มีแรงดึงดูดในเรื่องของชะตากรรมที่เคยทำร่วมกันมานะคะ และมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ในเรื่องของชีวิตคู่ได้ ช่วงนี้คุณที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ อาจจะเจอเนื้อคู่ หรืออาจจะเจอใส่คู่ที่เคยร่วมบุญร่วมวาสนาโคจรเข้ามาในดวงชะตาชีวิตของคุณค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ตัวคุณเองระมัดระวังกรรมเก่าของคุณช่วงนี้ก็คือ คุณค่อนข้างมีจริตวิตกกังวล เครียด ซึ่งตัวคุณเองต้องรู้จักระบบในร่างกายและจิตใจของคุณด้วยนะคะ ถ้าหากว่าคุณเครียดมากๆ คุณกังวลมากๆ คุณสังเกตนะคะว่าร่างกายของคุณจะอ่อนเพลีย จะไม่มีกำลัง แล้วการนอนหลับพักผ่อนของคุณก็จะไม่เต็มอิ่ม ไม่สามารถที่จะฟื้นฟูกำลังในตัวของคุณเองได้ คุณต้องรู้จักในเรื่องของการปล่อยวางด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นระบบต่างๆในร่างกายของคุณ โดยเฉพาะระบบธาตุน้ำนะคะ จะมีการแปรปรวน เกิดทำให้คุณมีอาการของการธาตุน้ำไม่ปกติ เวียนหัวคลื่นไส้ได้ ให้ระมัดระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็พานทำให้เป็นโรคความดันเบาหวานตามมาอีก ซึ่งมันเป็นผลทางด้านสุขภาพของคุณ มันเป็นกรรมเก่า แต่ว่ากรรมใหม่ของคุณนั้น คุณต้องรู้จักเรื่องของการปล่อยวาง ฝึกทำสมาธิด้วยนะคะ ฝึกสวดมนต์ด้วย แนะนำบทสวดปฏิจจสมุปบาทค่ะ เป็นบทขัดเกลาจิตใจของเรา ทำให้คุณรู้จักเรื่องของการปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น แล้วอะไรที่มันจะเกิดก็ให้มันเกิด อะไรที่มันจะดับก็ให้มันดับ อย่าวิตกกังวล ทุกเรื่องมันผ่านไปของมัน มันเป็นของมันอยู่เช่นนี้เองอยู่แล้วนะคะ หากว่าเราไปคิดปรุงแต่ง มันก็จะเกิดความฟุ้งซ่าน วิตกกังวล จิตใจของคุณก็จะเริ่มเครียด นะคะ ทุกเรื่องให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ การที่เราฝึกปล่อยวางได้นั่นคือต้นทุนชีวิตที่ดีค่ะ จิตใจของคุณจะสงบร่มเย็น แล้วก็เบิกบาน แล้วจะปรับจูนพลังงานดีๆเข้าสู่ชีวิตของคุณค่ะ กรรมเก่าเราแก้ไขไม่ได้ เพียงแต่ว่าเรารู้เท่าทัน แล้วเราฝึกตัวเราเองในปัจจุบันให้มีสติ และรู้จักในเรื่องของการปล่อยวาง นั่นคือการแก้กรรมค่ะ แล้วคุณต้องแก้พฤติกรรมด้วยตัวของคุณเองนะคะ เป็นการฝึกเรียนรู้ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมด้วย แล้วก็ฝึกนิสัยใหม่ของคุณด้วย เพื่อให้ปรับวิถีของชะตาชีวิตของคุณ เพื่อดึงดูดกระแสดีๆ มาอุปถัมภ์ดวงชะตาชีวิตของคุณนั่นแหละค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ คุณคุณที่เกิดในวันอาทิตย์ ถือว่าดวงชะตาของคุณนั้นยังมีแรงดึงดูดของพลังงานด้านดี อุปถัมภ์ตัวของคุณนะคะ ขอให้คุณวางจิตวางใจไว้ตรงความสงบร่มเย็น ฝึกสวดมนต์ ฝึกทำสมาธิบ้างนะคะ เพื่อให้จริตของสติและปัญญาของคุณนั้น มีความมั่นคง และก็มีสมาธิตั้งมั่นนะคะ แล้วมันจะเป็นพลังงานที่ดึงดูดกระแสดีๆเข้ามาสู่ชะตาชีวิตของคุณค่ะ โอกาสดีๆ มิติดีๆ จะได้เปิดออกนะคะ แล้วคุณจะได้แรงดึงดูด โดยเฉพาะในแรงดึงดูดเรื่องการเงินของคุณ มีความโดดเด่นมากๆในคนวันอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับฟัง แล้วก็ขอฝากเป็นกำลังใจช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ